ามในอเหตุกะจิตนะคะ ในอเหตุกะจิตสิบแปดดวงนั้น อกุศลวิปากจิตเจ็ดดวงไม่เรียกว่าอเหตุกะอกุศลวิปากจิต แต่กุศลวิปากจิตแปดดวงนั้นเรียกว่าอเหตุกะกุศลวิปากจิต ที่เป็นเช่นนี้เพราะเหตุใด ตอบอกุศลวิปากจิตเจ็ดดวงไม่เรียกว่าอเหตุกะอกุศลวิปากจิตนั้น เพราะเหตุว่าธรรมดาผลที่เป็นฝ่ายอกุศลนั้นมีแต่อเหตุกะอย่างเดียวไม่มีสเหตุกะ โดยเหตุนี้จึงไม่จำเป็นต้องเรียกว่าอเหตุกะอกุศลวิปากจิต ส่วนผลที่เป็นส่วนผลที่เกิดจากกุศลนั้นมีอยู่สองอย่างคือ ผลที่เป็นอเหตุกะและผลที่เป็นสเหตุกะ ผลที่เป็นอเหตุกะนั้นคือกุศลวิปากจิตแปดมีจักขุวิญญาณจิตเป็นต้น ส่วนผลที่เป็นสเหตุกะนั้นคือมหาวิปากจิต มหคตวิปากจิต โลกุตระวิปากจิต ฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องเรียกผลของกุศลที่เป็นอเหตุกะว่าอเหตุกะกุศลวิปากจิตแปด ถาม ความแตกต่างกันระหว่างอสังขาริกจิตกับสสังขาริกจิตคือ อสังขาริกจิต จิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนประการหนึ่ง เมื่อว่าเวลาให้ผลก็ให้แรงและกว้างขวาง คือให้ผลนานประการหนึ่ง ในจิตสันดานของผู้นั้น อสังขาริกจิตย่อมเกิดขึ้นได้โดยง่าย ในภพต่อต่อไปประการหนึ่ง สสังขาริกจิต จิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนประการหนึ่ง เมื่อเวลาให้ผลก็ให้ผลอ่อนกว่าอสังขาริกจิต และทั้งไม่กว้างขวางประการหนึ่ง ในจิตสันดานของผู้นั้น สสังขาริกจิตย่อมเกิดขึ้นเป็นส่วนมากในภพต่อต่อไปประการหนึ่ง ความแตกต่างกันระหว่างอเหตุกะกับมหากิริยาจิต อเหตุกะกิริยาจิต จิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุประการหนึ่ง อาวัชนะจิตสองดวงเป็นจิตที่เป็นหัวหน้าในการทำการพูดการคิด ส่วนมโนทวาราวัชนะจิตเป็นจิตที่มีหน้าที่ตัดสินอารมณ์ด้วย หสิตุปาทจิตเป็นจิตที่ทำให้เกิดการยิ้มของพระอรหันต์จำพวกเดียว นอกจากนี้แล้วการงานที่เป็นสุจริตก็ดีทุจริตก็ดีจิตสามดวงนี้มิอาจที่จะทำให้สำเร็จลงได้ประการหนึ่ง มหากิริยาจิตเป็นจิตที่ประกอบด้วยเหตุประการหนึ่ง เป็นจิตที่ทำให้สำเร็จในการพูดการทำการพูดการคิดของพระอรหันต์ประการหนึ่ง ความแตกต่างกันระหว่างสัมปยุตตจิตกับวิปยุตตจิตคือ สัมปยุตตจิต จิตที่ประกอบด้วยเจตสิกห้าอย่างมีทิฏฐิเจตสิกเป็นต้นประการหนึ่ง เมื่อเวลาให้ผลก็ให้ผลแรงและกว้างขวางประการหนึ่ง ในจิตสันดานของผู้นั้น สัมปยุตตจิตย่อมเกิดขึ้นได้ง่ายในภพต่อๆไปประการหนึ่ง วิปยุตตจิต จิตที่ไม่ประกอบด้วยเจตสิกห้าอย่าง มีทิฏฐิเจตสิกเป็นต้น ประการหนึ่ง เมื่อเวลาให้ผลก็ให้ผลอ่อนกว่าสัมปยุตตจิต และให้ผลไม่กว้างขวางประการหนึ่ง ในจิตสันดานของผู้นั้น วิปยุตตจิตย่อมเกิดขึ้นเป็นส่วนมากในภพต่อๆไปประการหนึ่ง ความแตกต่างกันระหว่างอเหตุกะกุศลวิปากจิตกับมหาวิปากจิตคือ อเหตุกะกุศลวิปากจิต จิตที่เป็นผลของมหากุศลแต่ไม่ประกอบด้วยเหตุประการหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นรับอารมณ์ก็ไม่มั่นคงประการหนึ่ง และเกิดได้ทั้งกามภูมิรูปภูมิตามสมควรประการหนึ่ง มหาวิปากจิต จิตที่เป็นผลของมหากุศลและประกอบด้วยเหตุประการหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นก็รับอารมณ์มั่นคงประการหนึ่ง และเกิดได้เฉพาะแต่ในกามภูมิประการหนึ่ง จงแสดงความหมายของชื่อ ดังต่อไปนี้ กอโสภณจิต รูปาวจรจิต มหคตจิต โลกิยจิต โลกุตตรจิต ฌานจิต ตอบ อโสภณจิต หมายความว่าจิตที่นอกจากโสภณจิตที่เป็นจิตสวยงาม หรือเป็นจิตที่ไม่ที่ไม่ได้ประกอบกับโสภณเจตสิก ตอบ อโสภณจิต หมายความว่าจิตที่นอกจากโสภณจิตที่เป็นจิตสวยงาม หรือเป็นจิตที่ไม่ที่ไม่ได้ประกอบกับโสภณเจตสิก ตอบ อโสภณจิต หมายความว่าจิตที่นอกจากโสภณจิตที่เป็นจิตสวยงาม หรือเป็นจิตที่ไม่ที่ไม่ได้ประกอบกับโสภณเจตสิก รูปาวจรจิต หมายความว่าจิตทั้งสิบห้าดวงนี้ท่องเที่ยวอยู่ในรูปาวจรภูมิอันเป็นที่เกิดแห่งวัตถุรูปและกิเลสรูปเป็นส่วนมาก รูปาวจรจิต หมายความว่าจิตทั้งสิบห้าดวงนี้ท่องเที่ยวอยู่ในรูปาวจรภูมิอันเป็นที่เกิดแห่งวัตถุรูปและกิเลสรูปเป็นส่วนมาก รูปาวจรจิต หมายความว่าจิตทั้งสิบห้าดวงนี้ท่องเที่ยวอยู่ในรูปาวจรภูมิอันเป็นที่เกิดแห่งวัตถุรูปและกิเลสรูปเป็นส่วนมาก วัตถุรูปนั้นได้แก่รูปาวจรจิตสิบห้า เจตสิกสามสิบห้า กิเลสรูปนั้นได้แก่ตัณหาคือความพอใจในรูปฌานรูปภพอภิญญา วัตถุรูปนั้นได้แก่รูปาวจรจิตสิบห้า เจตสิกสามสิบห้า กิเลสรูปนั้นได้แก่ตัณหาคือความพอใจในรูปฌานรูปภพอภิญญา วัตถุรูปนั้นได้แก่รูปาวจรจิตสิบห้า เจตสิกสามสิบห้า กิเลสรูปนั้นได้แก่ตัณหาคือความพอใจในรูปฌานรูปภพอภิญญา มหคตจิตหมายความว่าจิตที่เข้าถึงความเป็นใหญ่และประเสริฐ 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 โลกียจิตหมายความว่าจิตเหล่านี้ย่อมเกิดอยู่ในโลกทั้งสามคือกามโลกรูปโลกอรูปโลก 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 โลกุตระจิตหมายความว่าจิตเหล่านี้พ้นจากโลกทั้งสามคือกามโลกรูปโลกอรูปโลก ฌานจิตหมายความว่าจิตที่ประกอบกับองค์ฌานห้ามีวิตก เป็นต้น โลกุตระจิตหมายความว่าจิตเหล่านี้พ้นจากโลกทั้งสามคือกามโลกรูปโลกอรูปโลก ฌานจิตหมายความว่าจิตที่ประกอบกับองค์ฌานห้ามีวิตก เป็นต้น โลกุตระจิตหมายความว่าจิตเหล่านี้พ้นจากโลกทั้งสามคือกามโลกรูปโลกอรูปโลก ฌานจิตหมายความว่าจิตที่ประกอบกับองค์ฌานห้ามีวิตก เป็นต้น กามจิต รูปจิต อรูปจิตนั้นมีทั้งกุศลวิบากกิริยา แต่ในโลกุตระจิตนั้นมีแต่กุศล วิบาก ไม่มีกิริยาที่เป็นเช่นนี้เพราะเหตุใด ในกามจิต รูปจิต อรูปจิตมีทั้งกุศลวิบากกิริยา แต่ในโลกุตระจิตมีแต่กุศลกับวิบากไม่มีกิริยานั้น เพราะเนื่องด้วย เพราะเกี่ยวเนื่องด้วยกุศล คือกามาวจรกุศล รูปาวจรกุศล อรูปาวจรกุศลทั้งสามนี้ ย่อมเกิดขึ้นได้หลายครั้งในบุคคลเดียวกัน ส่วนโลกุตระกุศลนั้นในบุคคลหนึ่งหนึ่งย่อมเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วไม่มีการเกิดอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้กามาวจรกุศล รูปาวจรกุศล อรูปาวจรกุศลทั้งสามนี้ เมื่อเกิดขึ้นในสันดานของปุถุชนและผลเสกขบุคคลสามนั้นเรียกว่ากุศล แต่ถ้าเกิดขึ้นในสันดานของพระอรหันต์แล้วก็เรียกว่ากิริยา สำหรับโลกุตระกุศลนั้นมิได้กลับ มิได้กลับเกิดขึ้นในสันดานของพระอรหันต์ ฉะนั้นโลกุตระจิตจึงไม่มีกิริยา ในจำนวนจิตโดยย่อ แปดสิบเก้า โดยพิสดาร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นั้นผิดกันตรงไหน และฌานจิตที่มีองค์ฌานสองนั้นจะมีจำนวนเท่าใดคืออะไรบ้าง ตอบจำนวนจิต แปดสิบเก้า โดยพิสดาร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นั้นผิดกันที่โลกุตระจิต คือในจิตโดยย่อนั้นโลกุตระจิตมีแปด ในจิตโดยพิสดารนั้นโลกุตระจิตมีสี่สิบ และฌานจิตที่มีองค์ฌานสองนั้นมีจำนวน สามสิบสี่ ดวง คือจตุตถฌานจิต สิบเอ็ด ปัญจมฌานจิต ยี่สิบสาม ตอบจำนวนจิต แปดสิบเก้า โดยพิสดาร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นั้นผิดกันที่โลกุตตรจิต คือในจิตโดยย่อนั้นโลกุตตรจิตมี แปด ในจิตโดยพิสดารนั้นโลกุตตรจิตมี สี่สิบ และฌานจิตที่มีองค์ฌานสองนั้นมีจำนวน สามสิบสี่ ดวง คือ จตุตถฌานจิต สิบเอ็ด ปัญจมฌานจิต ยี่สิบสาม ตอบจำนวนจิต แปดสิบเก้า โดยพิสดาร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นั้นผิดกันที่โลกุตตรจิต คือในจิตโดยย่อนั้นโลกุตตรจิตมี แปด ในจิตโดยพิสดารนั้นโลกุตตรจิตมี สี่สิบ และฌานจิตที่มีองค์ฌานสองนั้นมีจำนวน สามสิบสี่ ดวง คือ จตุตถฌานจิต สิบเอ็ด ปัญจมฌานจิต ยี่สิบสาม ถามสัมปยุตตังนั้นมีกี่อย่างคืออะไรบ้าง และจิตที่ไม่ไม่มีคำว่าญาณสัมปยุตตังแต่นับเข้าในญาณสัมปยุตได้นั้น มีจำนวนเท่าใดคืออะไรบ้าง และจิตที่ไม่มีคำว่าปัญจมฌานแต่สงเคราะห์เข้าในปัญจมฌานได้นั้นมีจำนวนเท่าใดคืออะไรบ้าง การที่สงเคราะห์เข้าในปัญจมฌานได้นั้นเพราะเหตุใด ตอบคำว่าสัมปยุตตังมีห้าอย่างคือทิฏฐิคตสัมปยุตตัง ปฏิฆะสัมปยุตตัง วิจิกิจฉาสัมปยุตตัง อุทธัจจสัมปยุตตัง ญาณสัมปยุตตัง เข้าในปัญจมฌานได้นั้นเพราะเหตุใด ตอบคำว่าสัมปยุตตังมีห้าอย่างคือทิฏฐิคตสัมปยุตตัง ปฏิฆะสัมปยุตตัง วิจิกิจฉาสัมปยุตตัง อุทธัจจสัมปยุตตัง ญาณสัมปยุตตัง จิตที่ไม่มีคำว่าญาณสัมปยุตตัง แต่นับเข้าในญาณสัมปยุตตังได้นั้น มีจำนวน หกสิบเจ็ด ดวง คือมหคตกิริยามหคตจิต ยี่สิบเจ็ด โลกุตตรจิต สี่สิบ จิตที่ไม่มีคำว่าญาณสัมปยุตตัง แต่นับเข้าในญาณสัมปยุตตังได้นั้น มีจำนวน หกสิบเจ็ด ดวง คือมหคตกิริยามหคตจิต ยี่สิบเจ็ด โลกุตตรจิต สี่สิบ จิตที่ไม่มีคำว่าญาณสัมปยุตตัง แต่นับเข้าในญาณสัมปยุตตังได้นั้น มีจำนวน หกสิบเจ็ด ดวง คือมหคตกิริยามหคตจิต ยี่สิบเจ็ด โลกุตตรจิต สี่สิบ จิตที่ไม่มีคำว่าปัญจมฌานแต่นับสงเคราะห์เข้าในปัญจมฌานได้นั้นมี สิบสอง ดวง คือ อรูปาวจรจิต สิบสอง การที่นับสงเคราะห์เช่นนี้ได้ เพราะมีองค์ฌานสองเท่ากัน คืออุเบกขาเอกัคคตา จิตที่ไม่มีคำว่าปัญจมฌานแต่นับสงเคราะห์เข้าในปัญจมฌานได้นั้นมี สิบสอง ดวง คือ อรูปาวจรจิต สิบสอง การที่นับสงเคราะห์เช่นนี้ได้ เพราะมีองค์ฌานสองเท่ากัน คืออุเบกขาเอกัคคตา จิตที่ไม่มีคำว่าปัญจมฌานแต่นับสงเคราะห์เข้าในปัญจมฌานได้นั้นมี สิบสอง ดวง คือ อรูปาวจรจิต สิบสอง การที่นับสงเคราะห์เช่นนี้ได้ เพราะมีองค์ฌานสองเท่ากัน คืออุเบกขาเอกัคคตา